ไม่เป็นที
ปลายัง ยกของไป โอ้ยจอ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 ใจเย็นใจเย็น
มองพี่เหรอ
เออ นี่ น้องเขามาสอนกูนี่บ่ะ
ปลาบอล
ก็ร้องไปเรื่อย
ร้อง
ในขณะนี้เขาก็มาถึงหมายปลาค่อนแล้วนะฮะ
ๆเจ็ด
มะขามเชื่อมบนนี้
วันนี้นายพรานน้อยมาทำอะไร
มาหาปลาค่อน
มาหาคน
คอน
เย้
เย้ บ่ได้ได้โดน
อันนี้สดนะบ่ได้บ่ได้จัดฉาก
สดเลยนะครับน้อง
ไม่ได้จัดความความพร้อมเพรียงคือเต็มร้อย เอา ไม่ต้องงมหรอก แค่สวิงเถิดไม่ยังไม่ได้เลย ไปยัง
ปลาชนิดนั้นนั่นก็คือ
ปลาแข็ง
ปลาแข็งน้อยเอ้ยปลาเข็งเอ้ยปลาหมอ
ล้างน้ำล้างน้
เตือน
บ้านเราเรียกไอ้เต้า
ไอ้เต่า เออ ไอ้เต่า
เต้า นี่ได้แล้ว ปลาเข็งโตที่สองนี่ อาจจะปลาใหญ่มากแต่มันเป็นปลาขอน
ส่วนมากคำพวกนี้จะเอามาจากทิกตอก
รอหนาเนี่ยมันคือจะวาน มันเป็นของเทนี่โตบอกเลย นี่คือบอลลง ดูก่อน
ว่าถ่ายสาวพี่เลยนี่
รู้อาจจะไม่ตรงนี้ โตปีกวนจับไปหลาย
เย้ได้แล้
ไม่ได้สัมผัสน้ำแบบนี้โดนแล้ว
ว เจ็บปู
อ้าวหายไปไหนปลา
เจ็บตีน
ปลาตรูหายไปไหน
โอ้
อ้าวทำไม
โอ้ให้ตายเถอะ
พ่อถ้าไปวัดได้
พอดีค่อย
เราว่าบูแน่
ค่อยค่อยค่อยคันขา
เอื้อเอื้อเอื้อ มันตัวน้อยๆมันปักเจ็บอีดีนี่
โอ้ให้ตายเถอะมันหัว
กระตึงหนึ่ง
ป้าตังกำตัง
ไม่ได้ร้านที่เคย
ไหนดี surprise motherfucker
ลงขี้ตมหมดเลียวปะขิง ไม่ได้หรอกมั้ง
เจ็บติ
เฮ้ย
จกปูอยู่นะแม่งของงู
ปลาเนื้ออ่อนปลาเข็งหน่อย
ตรงตรงเจอสากกอยเนาะ
หายากเลยนี่ปลาสิแสบ
เจอสากงูแมงปื้แมงงู
แต่มันโตหน่อยอยู่ สองตัว
ได้แล้ว
ถ้าเจอสากมันอีกแล้ว
หนูมันเทพจกปู
เจอสากมันนอนไก่ไก่ตื่นเลย
ห่านอน
มีปะมีวันจนมีโต
อันนี้จับนอนเต่าดิจับนอนเต่า แต่ แสนนิด
อหย่างว่าปัดตี
มีแต่ขี้ดิน
ปลาดำ
ปลาขาวคือปลาขาวบ้านให้อย่างนั้น
รอบนี้ ก็ได้ปลาขาวเหมือนเดิม ไหนน้อยหนึ่ง
แล้ว
เก็บสะสมไปเรื่อย
ไอ้หูปู
ๆนี่นี่นี่
หูปูแม่เขาอยู่แบบนี้
ปลา ปลาขาวเหมือนกันแต่คนละชนิด
เป็นหูปูแม่ไม่ขี่ดินทับหนาหูด้วย
จำชื่อมันไม่ได้ ปลาบอล ถ้ามีคนสามันมีคนออกไปแล้วหรือเปล่า ขั้นไปเอาไปเสียเที่ยวเลย
เออ
มันเป็นไกลเนาะ
เออมันต้องไกลมันไปไกล
อย่างนี้ไปทางนั้นเนี่ยก็พอหรอกมันไปไกลหลาย
โดด ใช่ ย้ายไม้ดีกว่ามึงพี่บ่มีปลาบ่คือบ่คือมีคนจับไปแล้ว
Oh no
ปลา ปลา พวก
oh no
เกือบไม่อยากไป
ดึงโดดออกแบบดีเลย
บังอาจ หาปลาต้องมีแผนเหมือนเรามีแขนให้เธอควง มาขโมยปลาของนายพรานน้อย
ไอ้มากมึงเนี่ย ไอ้เพมโคตรเกลียน แหนเต็มขาเลย
บอยเข้าเข้าก่อน
มือฉันมีขี้ตมนะเถิด
เอ้ยเกินไปหัวหน้า
เถิดเถิด มามี มาดิ หรือว่ามึงเซ็นไปแล้วไม่ได้เซ็นมั้ง เซ็นหลัง
บาบาจูเดน
นอน ใครกินแล้วเหยียบนั้นข้าวขอสามจานเป็นไรแน่ สามีมีตัวอย่างไรเนอร์ลงไปช่วยข้าวขอยืนพักก่อน
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเคลียร์
ลิเวอร์พูลหรือแมนยู
บอยอยู่รถไอ้มีมีดป่าวะ
นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์นี้กันครับ
เดี๋ยวป้าไผ่พี่เบม
เดี๋ยวผมเคลียร์นี้กันก่อน มองนี่แหละมอง
เส้นนางงามมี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 สวย
แต่มันคง
เออเอามา เออเอามา นี่อาตาปลาปลาใหญ่เนอะ ปลาตัวใหญ่
ทดสอบความแม่น โอ้โห
ของแท้แล้วนะ
หายังทิ้งได้แล้ว
เห็นปะ ไหนอ่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือปลาหมอ
ปลาหมอนา
เรียกง่ายๆก็คือปลาเข็งนะครับ ได้อีกแล้ว
ผมเก่งผมคุยกับฝรั่งรู้เรื่อง
บ่ค่อยได้เบิ่ง เฮ้ยบ่คอเหรอ โอ้ย จับถือหัวเลย บ่คอหน่อย ไม่ควรสีบ่คอตัวต้องแขนนะ
จับซอยบละหมอ
ไม่ต้องมีบ่คอตัวต้องแขนสักตัวเหรอวะ
ซาหนุ่งน่ะมันขึ้นมาจากมันปลามันขึ้นปลามาจาก
เจ เจ เจ
เฮ้ย เอาเอาให้ เอฟ ซี ดู อ่าบ่ทัน
บ่ทันแล้วจับเอา
สุดแล้วแมนบอยบีม
สุดแล้วสุดแล้ว
หมดแล้ว
พี่เพิ่งขึ้นไปอีกยังไงดิให้ฉันมันนอนแอนเดียบดู
เอามีนอนแอบ
ก็คือผู้ไร้ค่า
โอ้ มาก่อน แต่ก่อนนี่ไปไกลได้เนาะเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้
แต่ก่อนไปได้ไง อีกับปู อุ้ย บักใหญ่เลยวะหาตาตัวนี้ ใหญ่สุดเลย
ได้อีกแล้วครับ เอฟ ซี หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ ได้ปลาหมอหรือปลาเข็งอีกแล้ว
แข็ง
ได้ปลา
งุ้มขอครั้งหนึ่ง
เนี่ยเอามาเอามาลุ่นอีกเนี่ย ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ไม่ได้เลยครับวันนี้ เหนื่อย ไปก่อนครับตื่น
ตอนมาหาวดงดง บักตอนลง บ่ได้ปลาโอ้ขาดทุน
เอาไปเล่นน้ำก่อนเหรอ
เอาผลงานเป็นไดฟิล์ม
ผลงานก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็เหมื่อยแหงเพราะว่าขามาหาวดงดง แต่ขากลับอือหือ
ได้แค่อีกระปูเนี่ยเด่นนะสามตัวยังไง
เมื่อยเมื่อย
อาจริงมาบ่มีแห้งเป็นปลาบัวหรอก
พี่พี่
อย่างนะ
พวกเราเป็นนายพรานไม่ใช่เจ้า เจ้าชาย
มื่อนี้บอกว่าสุดยอดเนื้อเป็นหมาลิ้นหอยเลย โอ้โหขาตีนเตือนมาก ไปเร็วๆเสียอ้วน
ทำทรงเป็นเกี๊ยวเดี๋ยวจะกินหมูเกี๊ยวข้างทาง
ไปไปไป พักเลยอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะ
พักพักทิ้งลงไปเลย
เก็บของอันนี้แป๊บนึง
เฮ้ย ไม่ต้องรับเปิดคลิปดอกพี่บีมเขาเพราะมันของจริง กระโดดได้บอกว่ากระโดดได้ดิตรงนี้ตรงนี้
ได้นะครับ
บ่ได้บ่ได้นี่โดดโดดลงมาตรงเนี้ยได้
มองนี่มันเป็นอย่างวะ
เอ้ยมันแข็ง
หินมันอยู่มองนี่ไปไหมเหรอ
โดดโดดลงตรงนี้โดดลงตรงเนี้ยได้เพราะว่าตรงนี้เป็นลึกอยู่
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน
มาตัวน้ำ
หมาตัวน้ำลงเบาๆบอกหมาตัวน้ำ พูดเอาวัดเพื่อน มีความสุขยังไงบุ
โคตรเย็นเลย
พูดถึงเรื่องราวแล้วมีความสุขยังไงบุ
ฝากคนข้างบ้านดูคลิปผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมนะฝากฝากดูคลิปผมด้วย
สะกิดเพื่อนมาข้างๆให้กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
ไปซะแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เอ้ย
เอ๊
อย่าเทียบ
น้ำเขาหูดัง
โซดา
ให้ถึงหนึ่งพันซับเร็วๆ
หนึ่งพัน subscribe หนึ่งพัน